สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรพึ่งตนครับผมมื้อนี้กา มื้อนี้เพื่อดีเพิ่นมาขายแตงครับคนอยู่แถวบ้านนี่แหละครับผมผมปลูกแตงบักย่างหลายพี่น้องมีแต่เนี่ยงามยาวขลุขลีอยู่ครับผมเมื่อเพิ่งครับเพิ่นมาแตงเพิ่นครับ
ใหญ่ยาวก็มีจ้ะ
พุ่นน่ะแตงยาวก็มีครับผมเพิ่นปลูกขายตลอดพี่น้องอ่าพี่น้องคนใดถ้าอยากได้ก็สั่งเพิ่นเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นมีส่งให้พร้อมครับผม
จ้ะ
ส่งส่งพร้อมอ่า
ปลูกตลอดปี
เดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรให้ผมว่าเพิ่นอ่าปลูกอยู่ไสเนาะ เดี๋ยวสัมภาษณ์เพิ่นก่อนพี่น้อง นั่นเด้อพี่น้องอันเช้ากล้วยผมก็มาขายอยู่ซี่แง่ละข้างนอกแต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิไปตลาดนัดเนาะ อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอ่า
สวัสดีค่ะ
มันไม่ซื้อหยังครับบอกพี่น้องเพิ่นแหน่
โอ้ อันนี้สวนคุณแซมค่ะ
ถุงแซมเนาะ
ค่ะ
ปลูกอยู่ไสเนี่ย
ปลูกอยู่ไอ้บ้านช่องคุ้มนี่แหละจ้ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเสียงมันดัง
จ้ะ
ปลูกอยู่ไสนะ
ช่องคุ้ม
อยู่ช่องภูมิเนาะ
จ้าอยู่ไอ้เขื่อนพระปงนี่แหละจ้ะ
โอ้แต่เครื่องพระโป่งน้อยเนาะแต่เครื่องพระโป่งครับผมอืม
แม่นจ้า เขื่อนพระปง
ครับผมเฮ็ดโดนระบบอาชีพจังเสียแหม
โอ้ยเฮ็ดตั้งแต่บ่ทันได้มีลูกจนว่าลูกใหญ่เข้าโรงเรียนแล้ว
โอ้พี่น้องกับพี่น้องก็ผิดหวังแล้วสัมเพิ่นมีแฟนแล้วครับเพิ่นมีลูกแล้วครับผมจองลูกเพิ่นเด้อ
จ้าเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ดอก
เอาเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้พี่น้องเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ครับผมอ๋อ
จ้า
มีส่งอยู่บ่เนี่ยส่งอยู่บ่
มีแบบนี้แล้วทรงนี่
อ่ะถุงจักบาทนี่บอกพี่น้อง
โอ้แบบนี้ตอนนี้โลละสามสิบอยู่จ้า
โลสามสิบครับพี่น้องโลสามสิบพี่น้องเบิ่งเด้อ
จ้า ถุงละร้อยห้าสิบ
ถุงละร้อยห้าสิบโอ้
จ้า
ยพี่น้องเนี่ยมัน มันเนาะผู้แสบผู้สาวก็ซื้อไปเลยเด้อครับนี่ยาวคาโลที่นี่บักยางยาวเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ย
ลืมผัวลืมผัว
อ่าลืมเลยนี่ครับนี่ยาวคาโลเคเลยผู้แสบผู้สาวซื้อไว้ในบ้านครับผมสบายใจดี
พกไว้พกไว้สบายใจค่ะ
เออ พกไว้สบายใจดีจ้ะพี่น้องโอ้ บักแตงกับยาวบนบักแตงบักแตงนี่ถุงเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
ถุงละร้อยจ้ะ
ถุงละร้อยเนาะส่งให้เพิ่นถุงละร้อยพี่น้องโอ้บักแตงครับผม
แม่นจ้ะ
ถ้าพี่น้องไม่อยากได้อะไรเฮ็ดจังไดล่ะ
อยากมาบ้านช่องปุ่มนี่แหละจ้ะ
บ้านชงคมมาดิ
จ้ามากันอุ้ยหาบ่ยากดอกเขื่อนพระปงอยู่ใกล้เขื่อนเฮานี่
บ่ ปากค่าพี่น้องเพิ่นอยากโทรหาแชทหาจังไดล่ะมีเบอร์โทรบ่
มีจ้า
อ่าบอกเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นแหน่
เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เอ้ยมันมีสองเบอร์เนาะก็เบอร์ผัวสับสน
เออเอาเบอร์เอาเบอร์ถูกๆเด้อ
<laughs> เอาเบอร์ผัวคือเบอร์เมีย
เอาเบอร์เมียก็ได้เบอร์ผัวก็ได้จ้า
เอาศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
สองหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดสองสามห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งบ่
ศูนย์สามห้า
เอาเริ่มไม่จากพอดีรถมันดังครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
สองหนึ่งสี่หนึ่ง
สองหนึ่งสี่หนึ่งเนาะครับผมอ่าหาพี่น้องเมื่อจากได้มีงานมีการช่วงปีใหม่พอดีเนาะ
จ้า จ้ามาแล้วบุญขามาเอาพอดีเลย
อ่าช่วงปีใหม่พอดีนั่นเห็นบ่ลูกค้าประจำมันมาแล้วครับผม
โอ้ยขาตังโดน
มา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 แตงมานี่ อันนี้มันสั่งไว้เห็นบ่นี่
แม่จ้า
อ๋อลูกค้าประจำพี่น้อง
มาลัดมาลัดทางทรง
ผมมาแล้วผมเห็นซุมือซุมืออยู่นี่ลูกค้าประจำเพื่อน
มาลัดทางทรง
เอาเอามันละทางส่งนั่นเพิ่นเอาไปแล้ว
จ้า ยมันแพง
สิแพงอีหยัง บ่ได้บ่ได้แลกขายของบ่
อุ้ยกระสอบละพันสอง
ฮะ
มันได้โลนึงไม่ได้เป็นหน่วย
เออมันอันนี้เนาะจะว่าเนาะ ที่นี่เพิ่นมีแกงมาขายผมตัวนี้
ยังไงกัน
นี่ต้มต้ม
เอามาละขนมก็มีกัน
คุณขนมก็มีขายพี่น้องผักส้มมันก็มี
มาโตกับซาเล้ง
อืม อืม
ใส่แก
ไปไหน
โอ้อันนี้ผักกาดดองโอ้พี่น้อง แม่บ่เห็นวางเนาะรถเนาะหม่องใดก็ใส่เบิดเด้เนาะ
ใส่กันพี่
โอ้มีฮอดผักกูด เอ้ยเป็นผักกูดสายบัว
เอาแตงไว้ข้างล่างสิ
มีเบิดซุอย่าง
แตงไว้ข้างล่างอ่ะ
นี่ครับผม
เอาไว้ข้างล่าง
เป็นลูกค้าประจำเพิ่นมาเอาตลอดครับผมอืม
มาไหมเนี่ย
ไปทำงานวัดไป วันอาทิตย์
ไปแล้วนะ
ไปตลาดก่อนไปตลาดก่อน
โอ้ โอ้ไปตลาดก่อนพี่น้องยามบ่ทันครับผมยามบ่ทันตลาดเพิ่น
แอนไปก่อนจ้า
ไปก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
ขายได้หมดเลย
ได้แล้วบ่สองถุงบ่
ได้แล้วได้แล้วสอง้
โอ
ขายยังอ่ะ
อันแล้วขายน้ำมันขายน้ำก็มายืนซ้ำนี่ล่ะ อืม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอ่าเพิ่นเพิ่นสิไปตลาดพี่น้องเพิ่นยามบ่ทันเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิไปตลาดครับผม แต่เฮามารีวิวของเฮาไหมนี่บักคันนี้มีแม่ค้าอีกไหมนี่ <laughs> อันนี้แม่ค้าหยังนี่แม่ค้าปลาหมึกบ่ โอ้ย แม่ค้าปลาหมึกย่างพี่น้องกำลังมาตั้งร้านอยู่
เขาโรงงานก็เปิดแล้วของ
สิเบิดแล้วบ่ไปโรงงาน
อืม
สิเบิดเลยบ่ ก็ยังเห็นตังแป๊บๆคุณสิเบิดไว้แท้
เออเขาโรงงานเดี๋ยวนึง
บ่
มาหาใหม่ซื้อใหม่เลย
น่าเห็นบ่ครับนี่ แม่ค้าลูกชิ้นบ่ทันมาที่เห็นเนาะ ลูกชิ้นบ่ทันมาพี่น้อง นี่ครับอันนี้ตลาดแลงๆพี่น้องอยู่แถวบ้านเนาะครับเนาะตลาดแลงๆอยู่แถวบ้านก็
คุณลืมโต๊ะหรือเปล่า
ตั้งกับข้าวกับข้าวครับผมอืม
เก้าอี้นั่งเออไปเอามา
นี่เพิ่นจัดกับข้าวพี่น้องครับผมอืม
แม่ได้ดูคลิปไหมขอตังค์ยี่สิบ ตังค์ยี่สิบ
ทางพุ่นกับพี่น้องทางพุ่นก็เป็นบักพร้าวเด้อพี่น้องเด้อพุ่นบักพร้าว ครับตลาดอยู่บ้านเนาะ ที่แยกอยู่บ้านเจ้าของครับผมอยู่บ้านตาช้างพี่น้องครับผมนี่พี่น้อง ครับ บรรยากาศเป็นครับผม
ห้าบาทว่าสั่น
คำบรรยากาศสี่แยกบ้านตาช้างครับผมอืม
แม่ไหนก็รักษาเนี่ย
เอาแตงโมด้วยทั้งพุ่นโอ้ทั้งผมเอาแตงโมลง
โอ้ ไม่ได้ไปลุ้นแตงโมเขาว่ะ
โอ้แตงโมครับผม อืมแตงโมพี่น้อง ถ้าผมเอาแตงโมลง แถวบ้านเฮาบ่มีเดะมาไกลเดะแตงโม
อืม
แถวบ้านเฮาบ่มีบ่ได้ปลูกแล้ว พี่น้องครับผมเพิ่นเอาแตงโมลงครับผมอืมอยู่ไกลอยู่ นี่แหละครับพี่น้องน้ำอืมบรรยากาศครับผม ผมโมไปเครือบ่นี่ โอ้มันใหญ่กว่าหามหุ่นละ <laughs>
บ่ไปเสื้อหรอแก
โอ้ยปลายเครือดอกพี่น้อง
มีดสองเขานี่น่ะ
บ่
มีแหละเขาดึงหลายคน
โอ้มันเพิ่งขายเจ้าขายโลจักบาทนี่โลสามบาทบ่
เอาตังค์ให้ร้านจะไปจะพันนะ
ครับ
อืมพี่น้องหมูเดี๋ยวหมูหมูเพิ่นออกมา
เก่งเพื่อน
เออหมูใหญ่ตัวพี่น้อง
ตาเพื่อน
แตกหมู
ตาของเราตาเราเด้อ
หน่วยใหญ่อยู่
ไม่เล่าได้ปุ้ย
อืมพี่น้องบอกหมูเพิ่นครับผม
ตาเรา ตาสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจงเองผมเขาไม่
เพิ่นรับมาโลละสามบาทพี่น้องครับผม
เดี๋ยวจะไปตั้งไปจะสอง
ประสงค์มันรับมาโลละสามบาทครับผม
หาอย่างนี้ไปครับ
อืม อืมหมูเพิ่น
ทีหลังแวะมา
เพื่อนถือว่าขาดมัน
งามอยู่
สามสี่สิบสองโอ้ย
นี่บ่อเนื้อ โอ้แดงยังครึ่งเลยเนื้อ พี่น่ะพี่น้องเนื้อแดงนี่น่ะน้อยๆคลอแกเนื้อแดงนี่
บ่ว่าแล้วครับ
เออครับผม มันสวนอยู่ไสเนี่ยสวน
อะไรครับ
สวนอยู่ไสน่ะ
โอ้หลายพวก
โอ้หลายโพดวัดสวนหมกโม่น่ะ
บ่เจ้าออกมาจากไสน่ะ
อันนี้มาแต่พุ่นนะครับน้องนมหนูกับบิน
อ๋อกะบินมาดิอ๋อ อ๋อเป็นคนรับมาพี่น้อง ในสวนมีอยู่บ่นี่
เบิดแล้วครับ
หลายอยู่ เบิดแล้ว
เออมื้อไปสวนไหม
โอ้มือเป็นสวนใหม่พี่น้อง
แถมจะหน่วยสองหน่วยเลยเนาะ
โอ้จังหวะ โอ้ไปสวนใหม่พี่น้องเพิ่นมาลงเนี่ยมันก็ไปสวนใหม่มื้ออื่นครับอืม
เอา อันนั้นมันก็บ่ฮู้เวียกฮู้งานอีหลีเนาะถามไป
โอ้เป็นตาแซ่บตัวตัวล่ะเอามาจังหน่วยแหน่
กินได้ไหมล่ะ
เอามาจังหน่วยแหน่ บ่เอามันพาแล้วเดี๋ยวหน่วยบ่พานะ
ต้องผู้จัดการ
เออเอาหน่วยพาเลยเว้ยเนาะอันนี้อันนี้มันนี่ดอก
อ่าแตงน้อยเด่นแตงใหญ่คักกว่านี่อีก
อืม บ่อ๋อ
มื้อสิไปตัดแตงใหญ่มื้อ
บ่ อืมหาพี่น้องเพิ่นอยากได้มีบ่โทรให้พี่น้องบ่ล่ะ
มีอยู่ครับ
เอาผมมันอยู่ channel ด้วยนี่
ว่า
เออเอาบอกบ่โทรพี่น้องเนี่ยหาเพิ่นอยากได้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าหกสอง
ห้าหกสอง
หกเก้าสี่สี่
หกเก้าสี่สี่
แม่น
อยู่อยู่บ้านใดครับ
บ้าน
หาหยังอีกล่ะ
นี่ละบ้านเขานี่นะครับ
บอกเพิ่นข้าบุตร
บ้านเขานี่เนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่น้องให้ หาหาพี่น้องอยากได้นะแถวบ้านเฮานี่นะ หา
ข้าวข้าวท่าอยู่
หวานก็น้ำตาลนี่ละ
นี่บอกมาลองพาดูสีแดงคือจังว่าวะอันนี้ลงลงยูทูบเบอร์ด้วยนี่ เจ้าเห็นหน้าโอ้หน้าทรงไปเลย <laughs> อ้าวพี่น้องลองพาดู
ขนาดผมมีพี่ยูทูบเบอร์กันมาอยู่ผมมีแบบโง่ใจเขา
อ่านให้แม่มัน
เดี๋ยวให้มือให้มือกล้องนี่บ่ให้มือพาเลยเนาะแดงบ่พี่น้องอย่าลองเพิ่งพาเบิ่งพี่น้องเด้อ ว่าสีแดงขนาดไหนสวนนี่
แดงบ่ล่ะ
น่าแดงบ่รับรองบ่ ปาบ ปาดพี่น้อง
เออบ่หายหนา
โอ้มันแรงแรงแรงนั่นเห็นบ่พี่น้องโอ้แดงจ้ะพี่น้องไปไหนเห็นบ่นี่ข้าวผม
แดงจะดักไร
แดงพี่น้องแดงแดง
ยูทูบเบอร์เอาเอาเอาตังค์มาทอนยาย
นี่แดงครับผมนี่แดงขอทาเลยครับผมนี่อ่า
เออ
นี่ครับผม
เดี๋ยวกูตู้บอกกูตู้
เงินบ่แตงโมไหล
อืม
ออกมา
เอาไหลเอาไหล
มันพันสองมันบอก
เออก็บอก
มันมาถามเลยเว้ย
พันสองเจ้ากระจายพันสามที่หรอ
เออ
<laughs>
ไผมีเนี่ย
จะพี่แรกบ่ล่ะ
สองเจ้าสามพัน
ว้า
ใบแบ่งหยังบ่ได้เอาตังมา
ห้าร้อย
ปูนตังก็อยู่ผมบ่ได้เอามา
ไปไป
<laughs> บ่พี่ดอกบ่พอฮอดห้าร้อยดอก บ่พอฮอดห้าร้อยดอก เออ
ไปย่างไปร้านค้าไป
เออไปร้านค้าก็ได้ดอกจ้าเออ
บ่หูเรื่องเลยวะ
เออ ร้านค้าพุ่นล่ะเพิ่นร้านใหญ่เพิ่นนะเพิ่นมีเนาะร้านใหญ่เพิ่นเพิ่น นี่พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งบักแตงโมพี่น้องนี่
สมคำคุยบ่
เออสมคำคุยบ่นี่เห็นบ่เม็ดเลี้ยงเสียงเลยเห็นบ่นี่
พ่อค้าจีคุยแต่บ่ได้จีคุยนะครับ
เม็ด เออครับผม
ว่ามันหวานบ่เถอะเนาะ
เม็ดหลายอยู่ด้วยล่ะพี่น้อง
เอาวันมันชิมเบิ่งชิมเบิ่งมันหวานบ่
ชิมเบิ่งก่อนแหน่
เอาซิมเบิ่งครับเนาะเอา
เออ
พี่น้องซิมเบิ่งก่อนเด้อเอาพี่น้องผู้ใดอยู่ใส่มากินน้ำกันเด้อครับเด้อสิพาบักแตงกินมื้อนี้ครับอ่ะ มาแอบปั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 บ
หวานกว่าน้ำตาลหมดแล้ว
ปลาพี่น้องเนื้อแตกจ้าๆเลยนมน้ำมันเหมือนมันไป
น้ำแตก
เอ้ยพี่น้อง
ม่วนน้ำแตกน้ำเตียงได้เลย
ผมพี่น้องเห็นบ่โอ้
โอ
เฮ็ดจัง้ได๋ล่ะสิกินได้เฮ็ดนี่ฮึอุ้ยคนป้อนเนาะ <laughs> เอ้เนาะ
มันมีคนป่วนดิ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่เด้ออ่าถ้าพี่น้องอยากกินก็เปิดละเปิดโทรมันให้แล้วครับเพื่อ
มือมือมือเอิ้นนี่กำลังหวานดี
มื้ออื่นกำลังหวานพี่น้องนี่
มือนี้มันลืมเครือดีปานใด
เอออันนี้เพราะว่าเด็ดมาใหม่เนาะเด็ดมาใหม่ครับมื้ออื่นนี่จั่วเลยพี่น้องครับผมถ้าพี่น้องอยากสั่งเพิ่นก็เปิดโทรเพิ่นให้แล้วครับผมโทรไปหาเพิ่นโลดครับผม
เด็ดแดงแห้งหลายมันก็
อ่าแม่น
อยู่ได้บ่หลายมื้อ
อืม
เออบ่เห็นอยู่ได้หลายมือดอกแกงมันเก่าไปเรื่อย
อืม
เว้ยอยู่บ่ได้หลายมื้อแล้วเจ้าขายเบิดก่อนเนาะ
หวานหวานหวาน
อย่ามาเว้า
เอ๊ะไอ้พวกนี้มันสอบเถียงกันเดี๋ยว
อืมอืมอืม อืม
เว้าความจริงมันบ่ใครน่ะดอก
อืม อืม โอ้กินแล้วบ่อยากรอเลยพี่น้อง
เอาเมื่อหลังกัน
มาเงิน
แต่ตัวมา
ไปแล้วคุณ <laughs> เด็กไหนไปขายอืมเอามาบอกปุโทอันมันนำกันในบ่อนนี่แดงอยู่เด้นี่ นี่พี่เด้อพี่น้องเจ้าของอีหยัง เจ้ากล้วยว่าว่าไลฟ์สดยูยูยูทูบเบอร์อยู่
บอกเบอร์โทรแล้วแน่ติ๊ก
<laughs> เออ
บอกแล้วบอกแล้ว
บอกแล้วบอกบทโทษแล้วเดี๋ยวพี่น้องบุญหอยเอาพี่น้องอย่าซ้ำนี่แล้วพี่น้องอย่าไปขายของกันได้ครับผมโอกาสหน้าเจอกันไหมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับที่ติดตามเนาะสวัสดีครับผม